สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาวนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธนั่นเองนะคะ ซึ่งทั้งสองดาวนี้จะทำการโคจรโยกย้ายพร้อมกันในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ความสำคัญของดาวพระพุธก็จะพูดถึงลักษณะของการเจรจา คำพูดคำจาเอกสารนะคะ ส่วนดาวพระอาทิตย์ก็จะมีความสำคัญไปในเรื่องของชื่อเสียง ความมุ่งมั่น เป้าหมาย และผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ ดาวพระอาทิตย์มีหนึ่งเดียวและเป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดในระบบจักรวาล การโคจรโยกย้ายของดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธในครั้งนี้ย่อมส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีอย่างแน่นอนค่ะ เรามาเช็คกันไปแต่ละลัคนาราศีเลยนะคะ ว่าการโคจรโยกย้ายของทั้งสองดวงดาวจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณค่ะ ส่วนดาวพระพุธก็ถือเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ และเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีมีนนะ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรโยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกค่ะ และการมาของดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้จะส่งเสริมในเรื่องของอารมณ์ให้กับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ คุณลองสังเกตตัวเองดีๆนะ ก่อนหน้านี้อารมณ์ของชาวลัคนาราศีมีนอาจจะมีการแปรปรวนง่าย หงุดหงิดง่าย โมโหง่าย หัวร้อนง่าย ไม่ค่อยควบคุมอารมณ์ตัวเอง ไม่ค่อยควบคุมคำพูดนะคะ หลังจากที่ดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธโคจรมาอยู่ในราศีพิจิกในครั้งนี้ อารมณ์คุณจะมีการจัดการที่ดี มากยิ่งขึ้น รู้จักควบคุมอารมณ์ รู้จักควบคุมคำพูดของตัวเองดีมากขึ้นค่ะ ไม่พอเท่านั้นนะคะ ดาวยังส่งเสริมในเรื่องของการงานให้กับชาวลัคนาราศีมีนด้วย งานใดที่เกี่ยวข้องกับงานเบื้องหลัง งานไม่ออกสื่อ ไม่ออกหน้าไม่ออกตา งานออนไลน์ งานทางไกลทางต่างประเทศที่ต้องมีการดีลกันคุยกันผ่านทางโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้จะส่งผลดีค่ะ งานวางแผน งานเบื้องหลังความสำเร็จของคนอื่น งานทนายความต่างๆนานาจะมีเกณฑ์ได้รับผลดีจากการโคจรโยกย้ายของดวงดาวในครั้งนี้ค่ะ ส่วนงานที่จะมีปัญหานะคะ ก็อย่างเช่น งานที่ต้องออกหน้าออกตา งานที่อาจจะต้องออกสื่อ งานที่ต้องทำลงโซเชียลใช้หน้าตัวเอง ใช้คำพูดของตัวคุณเองอะไรอย่างเงี้ย อาจจะโดนคอมเมนต์ที่ไม่ค่อยดีกลับมา อาจจะได้รับ feedback ที่ไม่ค่อยดีกลับมา เพราะฉะนั้นจะต้องเพิ่มความระมัดระวัง เพิ่มความรอบคอบ งานที่ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า งานบริการที่ต้องไปพบปะไปเจอลูกค้า อันนี้ก็จะต้องระมัดระวังด้วย อาจจะมีอุปสรรคหรือความติดขัดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องของการงานนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะทำให้คุณอึดอัดใจค่ะ แต่ต้องค่อยๆแก้ปัญหา ต้องเพิ่มความอดทนนะคะ แล้วหลายสิ่งหลายอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลายลงไปได้นั่นเองค่ะ ในเรื่องของการเงินการทองนะ หลังวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ อาจจะมีรายจ่ายที่ค่อนข้างมากหน่อย มีรายจ่ายจุกจิกเข้ามาค่ะ และประกอบกันกับดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีมีนได้โคจรเข้าสู่เรือนมรณะด้วยนะคะ เป็นลักษณะที่ว่าคุณหาเงินได้ค่ะ แต่ไม่ได้ใช้เงินไปกับตัวเอง ใช้เงินไปกับคนอื่นซะมากกว่า บางทีเราเป็นพ่อเป็นแม่หาเงินมาก็มีแต่ใช้ไปกับลูกจ่ายให้ลูกนะคะ หรือว่าจ่ายให้คนอื่นในครอบครัว ไม่ค่อยได้ซื้อของให้ตัวเอง ไม่ค่อยได้ตอบสนองความต้องการของตัวเอง สักเท่าไหร่ประมาณนี้ค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในเรือนของดาวพระอังคารในครั้งนี้นะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้รับเงินตกเบิก เงินเคลมต่างๆ เงินชดเชยต่างๆนะ รวมถึงเงินเก่าเงินค้างคานะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับหลังจากวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไปค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าพอวันที่ สิบแปด สิบเก้า แล้วคุณจะได้รับเงินตรงนั้นเลยไม่ใช่นะคะ แต่ละคนก็จะมีลักษณะพื้นดวงลีลาชีวิตก็จะไม่เหมือนกันนะ ตรงนี้ก็เช็คดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าเงินเก่าเงินค้างคามันมีเกณฑ์ที่จะได้มานั่นเองค่ะ รวมถึงชาวลัคนาราศีมีนค่ะ อยากจะขอเสริมขอเพิ่มอีกสักนิดนึงนะ ใครที่อยู่ในช่วงของการคบหาดูใจ ใครที่อยู่ในช่วงของการศึกษาดูใจหรือเป็นคนโสดที่กำลังเริ่มคุยกับใคร เริ่มจีบจีบกันกับใคร คุณจะมีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณจะได้พบเจอกับคนที่ถูกใจ คุณจะได้พบเจอกับคนที่มีฐานะดี คำว่าฐานะดีตรงนี้เนี่ย ฐานะทางการงานเขาอาจจะดี มีหน้าที่การงานที่มั่นคง หรือว่าอาจจะเป็นฐานะทางการเงิน ฐานะทางบ้านของเขาคนนั้น อาจจะเป็นคนที่เอ่อมาจากบ้านที่มีฐานะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออาจจะเจอคนที่ทางบ้านเขามีฐานะมากกว่าทางบ้านคุณเป็นไปได้นะคะสำหรับชาวมีนนะ ส่วนใครที่มีแฟนมีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ ในช่วงนี้ก็จะช่วยกันทำมาหากินดีค่ะ คำพูดคำจาจะซอฟต์แล้วก็เข้าใจกันมากขึ้น จะคุยจะอะไรมีทิศทางหรือว่ามีความคิดมีทัศนคติไปในทิศทางเดียวกันมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเจอปัญหาหรืออุปสรรคในระหว่างทางคบหาดูใจกัน คุณจะสามารถจัดการกับปัญหาเหล่านั้นไกล่เกลี่ยกับปัญหาเหล่านั้นได้อย่างลงตัวนั่นเองค่ะ ขอย้อนกลับไปที่เรื่องของการงานสักนิดนึงสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ การที่ดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธโคจรมาอยู่ในเรือนของดาวพระอังคารในครั้งนี้นะคะ ใครที่อยากจะซื้อทรัพย์สินใหม่นะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถหรืออาจจะมีการแลกเปลี่ยนทรัพย์สิน ขายคันเก่าออกคันใหม่ไปตีเทิร์นราคา หรืออยากจะมองหาบ้านมองหาที่ดินอะไรต่างๆนานา มีเกณฑ์ที่จะได้มาครอบครองนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ซื้อของเหล่านี้ อาจจะเป็นความต้องการของคุณเอง หรืออาจจะเป็นความต้องการของคู่สามีภรรยา หรืออาจจะเป็นความต้องการของคนในบ้านก็ได้ บางคนบอกว่าไม่ได้ซื้อทรัพย์สินใหญ่ๆบ้านรถ แต่มีเกณฑ์ไปซื้อทอง อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ มันจะมีมุมเรื่องของทรัพย์สินเข้ามานะนั่นเองค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวมีนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ